จากลุ่มน้ำเปล่าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำในนามของธิดานาวา กับเรือเที่ยวนี้เทพเนรมิต ได้มีนายช่างที่ตกแต่งได้แก่ช่างไพรินเกิดน้อย
โอ้โห
อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรค่ายตาหวานเป็นคนตกแต่งทำเรือส่วนธิดานาวานั้น ออกตัวมาแล้
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูเทพเนรมิตเจอกับธิดานาวาโอ้โหตอนนี้ทะยานมาใส่กันมาแบบจานระวังเขาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยใส่กันมาจานน้ำแตกกระจายเลยเดียวดูที่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ใครจะเป็นใครเทพเนรมิตเจอกับธิดานาวาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ว
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูตอนนี้คณะกรรมการจุดปล่อยบอกไม่มีปัญหาหัวกลางท้ายเสมอแบบไม่ลำเอียงว่ากระดิกกระหางก็ออกมาว่าโอ้โหดูจากสายตาป่าตอนนี้ไม่มีใครยอมใครคู่ขี้สูสีเบียดกันมาขอประกาศให้กุ้งหอยปุ๊บปลากระออกกระไทยออกขวาออกไประวังเทพนรมิตลูกน้ำสีแดงธิดานาวาจากกระสินธุ์ลูกน้ำสีน้ำคู่ขี้สูสีเบียดกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายเปิดไพ่ไงมือสู้กันแบบนี้ต่างไม่มีใครยอมใครเทพนรมิตก็กี้ธิดานาวาก็จี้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 จะไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับเที่ยวนี้ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สั่งมาคงขาแถบระเบิดเกิดด้วยไฟตาโคตาไฟตาโคตาดีเทพนิมิตดีเลยแห่งเมืองช้างเจอกับธิดาดาวาแต่เจอไดโนเสาร์ระหว่างไดโนเสาร์กับช้างใครจะไปใครจะอยู่เอาละเว้ยตอนนี้เริ่มเปิดไพ่หงายมือใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายแล้วพี่น้องเอ้ยใส่กันมาแบบเจ็บเจ็บเทพนิมิตเริ่มขยับต่อมาเดี๋ยวแล้วธิดานาวาเริ่มบนมีกีจากกระชากแหลงแสงมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครธิดานาวาหนีหนีมาจะไม่เทพนิมิตบนมีกีตามมาตาต่อตาฟันต่อฟันละจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมโอ้โหที่ดานาวันเหลือใหญ่เบลจะมีตลอดวันโอ้โหเทพเนี่ยพี่เทพที่ดานาวันจะตีโอ้โหใส่มาคุณยี่ประมาณ20จะคุณใส่มาจะ สุดท้ายก็
หัว
รั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย ลำดับต่อไปด้วยก่อ ระหว่างเทพเนรมิตร่องน้ำแดงพบกับเรือธิดานาวาร่องน้ำสีน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินธิดานาวาเป็นฝ่ายชนะครับ
แล้วต่อไปเป็นชิงที่เหนือสายขอครับ นครเทวี รับผิดชอบลูกน้ำแดง หงเหินฟ้า รับผิดชอบลูกน้ำเงิน พร้อมแล้วบรรจุพิบาลขึ้นสู่จุดปล่อยเลยครับท่าน
นี่แม่พลเล่าเสือล่าแล้วก็เต้นเครื่องใหม่ใช่แท้ ไม่สเต็ปมันไอ้ไหมใช่เดี๋ยวลูกพี่เนี่ยเรียกนะซุ้มนางยกท้องในเกียบก็บอกในมุนอุ้ย บาดฟอนแล้วก็พอจะว่าเอาเตะเขาเตะเขามากล้าพี่เอาเตะเขา ดีแล้วก็เจ้าว่าพี่น้องในเมืองนี้มีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับฝน หลานางเอ้ยเหลียวเบื้องหน้าขาวมากคือกระดาษพ่อจากบ้านลูกไว้ไปให้แม่แงงไอ้จากผ้าเจ้าเขาในเฮือนป้อนไข่หน่วยปิดประตูข้างนั้นปิดประตูข้างนี้เอาขี่ไล่ท่าบังเด้พี่น้องเลย
ขออนุญาตขอบคุณนะครับท่านนายกคนเก่งท่านนายกคนดีของเราท่านอนุภาสมังสคูนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งกุลาด้วยความเคารพครับวันนี้ท่านมาอยู่กับเราชื่นชมและยินดีนะครับเมื่อเช้าก็จัดพิธีเปิดนะครับอย่างยิ่งใหญ่ท่านจัดเรือได้สุดยอดมากนะครับในนามของทีมเรือขอชื่นชมและยินดีในความ สามารถของท่านนะครับวันนี้ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับเทพเนรมิตด้วย ขอเสียงตบมือให้กับธิดานาวา
โอ้โห
ได้แน่มากทั้งสองทีม
ปีหน้าผู้หมวดหำกับใหญ่เบลบอกว่าเอาเต็มที่ มีแต่เด็กน้อยบ้านเรานั่นนี่
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ อีกคู่หนึ่งครับน่าจับตามองเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สำคัญครับเป็นการชิงลำดับที่1ที่2ประเภทถ้วยขอ มาดูซิว่าเรือดีล่องน้ำแดง นครเทวี พยัคฆ์ร้ายจากวัดโพพฤกษารามครับพี่น้องจากท่าตูมสุรินทร์ พบกับเพื่อนพ้องน้องพี่จากชุมชนบ้านใกล้เรือนเคียงจากท่าตูมเหมือนกันแต่คนละวัดนั่นคือวัดประทุมทองในนามของหงเหินฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงิน เข้าเทียบทุ่นแล้ว
ฉุดมือหลานประสานมือแฟน
อยู่บ้านเดียวกัน อันนี้
แห่แหนกันเข้ามา
นี่ไอ้คันนี้แหละลำนี้แหละเทพเนรมิตน่ะ
สำหรับเรือคู่นี้ครับนครเทวีนั่นอยู่ในร่องน้ำ